นานๆทีจะได้เอามาจอดตั้งในลานขายในรถพร้อมขายสำหรับคันนี้นะ MG5 1.5D ปี 2022 แท้ค่ะ คันนี้พิเศษมากๆเลยนะ ได้ชุดแต่ง sporty แต่คันนี้เดี๋ยวหลายคนเห็นว่า เอ๊ะคุณโบ มันเป็นตัว C หรือเปล่า เพราะว่าล้อแม็กมันลายเดียวกับตัว C ไม่ใช่ค่ะทุกคน อันนี้คือตัว D นะ แต่เจ้าของเดิมเขาเอาไปใส่แม็กที่เป็นตัว C แต่เอาจริงๆทุกคนดูมันสวยเหมือนกันนะ คือเหมือนพอรถมันขาวมากใช่ไหมเขาก็แต่งแม็กนะคะ เป็นเหมือนตัว C แต่ว่าเป็น piano black นะ แล้วก็มีชุดแต่ง sporty ให้รอบคัน ชุดแต่งไม่มีรอยแตกไม่มีรอยอะไรเลยนะ คันนี้เลขไมล์8,000 กว่าโลเท่านั้นย้ำว่า 8,000 กว่าโลเท่านั้นนะ แล้วก็นี่กระจกข้างนะคะ เป็นดำคาดแดง คันนี้เรียกได้ว่าชุดแต่งที่แต่งมาให้อะสวยที่สุดในร้านที่โบเคยขายแล้วก็ว่าได้เอาจริงถ้าไม่ใช่ตัว X นะ คือให้มาครบเลย คราวนี้ตัว D ด้านในมีอะไรบ้างเข้าไปดูกันเลยจ้ะ ตัว D ด้านในเนี่ยก็ยังคงได้เป็นในส่วนของตัวเบาะหนังเช่นเคยนะคะ แล้วก็ได้ในรถเนี่ยก็จะมีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันให้นะจ๊ะ แล้วก็มีส่วนในระบบต่างๆเนาะ ระบบบลูทูธอะไรต่างๆ คันนี้มีให้ครบแล้ว พวงมาลัย multifunction เบรกมือ auto brake hold มีครบเลย ทุกคนมันสวยมากจริงๆคันนี้ออกห้างมัน670,000กว่าบาท วันนี้มามือสองเหลือราคาไม่ถึง400,000งงปะงงดิ คือแบบทำไมมันถึงขายดีรู้ป่ะหลายคนอาจจะชอบถามว่าคุณโบทำไม MG5 ของคุณโบมันขายดีจังก็ให้ดู ก็ดูได้เลย ตัวรถ body นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แรง แล้วก็มีรถมี warranty ศูนย์อยู่ด้วยนะ อย่าง warranty ศูนย์เนี่ยมัน 4 ปี120,000ใช่ป่ะทุกคน อันนี้รถปี 22เหลืออีกโหเหลืออีก3ปีได้มั้ง แล้วคือมันมีศูนย์บริการรองรับลูกค้าทุกคนอ่ะ มันมี warranty ให้แล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย และอย่างเงี้ย body อย่างนี้ชุดแต่ง sporty รอบคัน แค่ sporty รอบคันก็ตีสัก 20,000 ขึ้นไปแน่นอน แต่ทุกคนวันนี้คันนี้ออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถได้ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ย้ำว่าตลอดสัญญานะคะ และคันนี้สวยมากเพิ่งหลุดจองมา มีชุดแต่ง sporty ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่สนใจ MG5 นะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับโบได้นะ รถคันนี้กุญแจ 2 ดอกมี book service ให้เข้าศูนย์ไปแล้ว 1 ครั้งเลขไมล์8,000 กว่าโล ใครสนใจคันนี้รีบทักเข้ามาของดีแบบนี้ไม่มีมาบ่อยๆแน่นอนนะคะสำหรับใครสนใจคันนี้ทักเข้ามาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยน้องสวยมากมากๆจริงๆ รถปี 2022 นะคะ ค่ะใครสนใจพนักงานบริษัทเงินเดือนขอ 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมนะจ๊ะผ่อน6,000กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ